สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะ กลับมาคุยกับเจ๊ติ๊กเช่นเคยนะคะ จาก TZEvent ค่ะ มันใกล้มันใกล้ ที่เจ๊มาลงงานบ้านน็อกดาวน์ของตาชาย แล้วก็จะลามเอาบาร์มาส่ง เอาบาร์มาส่งหลังนี้พี่แกเอาแค่โครงลงนะคะ แล้วแกต่อเติมเพิ่ม นี่เป็นตัวอย่างขออนุญาตเจ้าของบ้านนะคะ อันดับแรกก่อน คือเจ๊ ขับรถเข้ามาเจ๊ว้าวเลย ต่อเติมเพิ่มค่ะ ไอเดียของลูกค้าเลย ไปตามกันว่าจะสวยขนาดไหน ปั๊บ เห็นบอ ลูกค้าต่อเติมเพิ่ม พี่น้อง ที่แรกมีแค่โครงนะคะ มีแค่โครง แค่โครงสร้าง โอ้ยสวย สวยเลยค่ะ เป็นไอเดียให้กับ ทาง เอฟ ซี นะคะ หรือลูกค้าที่คิดจะ ทำบ้านน็อกดาวน์ ให้เห็นภายใน เจ๊ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต ชั้นสองก่อนอะพาไปดูชั้นสองก่อน ต่อเติมเพิ่ม อย่างนี้เลย ไว้ด้านหน้าให้แกก็ได้ ตั้งไว้แล้วก่อนเลย อืม ว้าวว้าวเลย ระบบไฟอะไรลูกค้า ต่อเติมทำเองหมดนะคะ ลูกค้ารับแค่โครงไป ใช่ไหมต้น อืบ ปาดดู โอ้ยดีใจได้มาเห็น ทั้งผลงานเจแล้วก็ยื่นหลังนะคะ หน้าหลังให้เห็นเลยชัดเจน ปัดกล้องช้าๆ ขอบคุณพี่แกมาก เจ๊ยังจำแกได้ แกขับรถไปดูบ้าน ของตักกุ้งวันนั้น ร้อนๆ แกจะกลับแล้วแกเห็นเจ๊แล้วแกลงมา ด้านหลังต่อเติมเพิ่มเป็นอย่างนี้ ใส่ฝาผนัง อย่างนี้เลย สวยค่ะ บางสวัสดีค่ะ ไม่เห็นมุมไกลลูกค่ะ ยายจ๋าขออนุญาตหน่อย เป็นไอเดียแนวทางนะคะ ทำห้องด้านหลังใส่กระจกใส่อะไรเสร็จสับ น่าจะเปิดร้านอาหารทีนี้ ให้เห็นเลย ชัดเจนเลยพาไปดู โอ้หลังใหญ่เลยค่ะ ลูกค้าค่ะต่อหน้าต่อหลัง หลังใหญ่เลย
ถ้าต่อตรงนี้ออกมาอีกอย่าง
ใช่ หลังใหญ่เลย ต่อหน้าต่อหลังต่อข้างต่อได้หมดเลย เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าต่ออีกด้านข้างได้หลังใหญ่โอ้โห งบไม่ถึงล้าน แต่น่าอยู่มากค่ะ งบไม่ถึงล้านต่อหลังใหญ่ โครงสร้างรับโครงสร้างของเราไปทำนะคะ Product เริ่มแรกแสนสามค่ะ ต่อออกมาได้ถึงขนาดนี้ ว้าวว้าว สวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายรูป มาเห็นแล้วตกใจ ทำสวย ค่ะ เอาบาร์มาให้ข้างบนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ มาเห็นต่อเติมเพิ่มแล้วตกใจสวยมาก สวยเลย
ก็ยังทำไม่เสร็จ
ค่อยๆเนาะ
เออ ผัดไทยข้าวอะไรพวกนี้แหละ
เปิดร้านอาหารนะคะ
คิดว่าจะ
ตรงนี้กลับไปแล้ว ลูกค้าต่อเติมเพิ่มจาก Product แสนสามค่ะ ลูกค้าค่ะ ให้เห็นเป็นไอเดียเป็นแนวทางขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วนะคะ ดีใจมาเห็นรอบนี้แตกต่างมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม TZEvent เป็นทั้งโครงมีหลาย product ทั้งเต็มรูปแบบสำหรับงบน้อยๆ ค่อยๆ ต่อเติมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย